เอาเลยครับไฟกันตั้งแต่สมัยผม
พี่คะ ดูเอาเองนะคะ เกิดอะไรขึ้น
ภาพ
หนุ่มเมืองนนท์เจ้าภาพเจอเส้นแล้วสิง 88
หรือไม่ ว่าแล้ว 150 เมตรสุดท้ายหนุ่มเมืองนนท์บอกว่าเห็นท่าจะไม่ไหวเพราะว่าเทพนรสิงห์แม่แปดยังใช้ฝีพายขันกันอาจจะขันอยู่ร่องน้ำแดงก็หนีมาแบบสบายสบายหนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์ก็ไล่บนได้ที่ไล่ขยี้แต่จะขยี้ได้หรือไม่ได้ในเมื่อเทพนรสิงห์แม่แปดสิบร้อยจากเสาให้สระบุรีก็เข้า
อ่า จ๊ะเอ๋ <laughs> ไม่แน่ใจว่าใครนั่งหน้าพี่
เส้นชัย
แน่นอนครับพี่น้องครับด้วยความแรงจัดชัดเจนเห็นแล้วว่าหนุ่มเมืองนนท์ไม่อาจจะเฉือนเอาชนะได้กรรมการที่ยกธงร่องน้ำแดงครับเทพนรสิงห์88เป็นเรือชนะ
ครับคู่ต่อไปครับโสมโอทีเทพองค์อินครับจะอยู่ร่องน้ำแดงเทพหัสดิน31อยู่ร่องน้ำน้ำเงิน
พิษณุโลก
พิษณุโลก
ด้วยกันพิษณุโลกด้วยกัน
พี่น้องครับชมชัดเจนมากัน
ร้อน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 นี่ร้อนเท้าวิ่งกันใหญ่เลย
เอาละ ครับวันนี้ในส่วน
เจ้าแม่ประดู่ทองค่ะอันนี้
โค้ชเพชรแผนลูกเพชรในล่างบวกกับทีมงานนครพิงค์หน่อยบวกพันแสงอีกเล็กน้อย
นี่ค่ะวันนี้สนาม
ร้อยตำรวจโทเจษฎาจิตตรงเนี่ยปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการตำรวจภูธร
ท่าน้ำนนท์สนามปราบเซียนนะคะดูเพื่อความสนุกสนานพออย่าคิดมาก อย่าคิดมากค่ะเพราะว่า
ของก็แล้วคนไกลล่าสุโขทัย
สายน้ำเป็นตัวตัดสินค่ะพี่เพราะว่า
ลองดูกันที่ว่าเรือคู่นี้ครับ
ฝนมันลงนี่น้ำยังแรงไม่หยุดเลยพี่น้ำ
เรือพระ
ล่องลงทะเลแรงมากเลยอะค่ะ
และบริษัทโสโอทีสนับสนุนเรือตำรวจ ออกมาแล้วเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก่อนแต่ไล่เรือคู่นี้ความรักกันนะครับการปล่อยออกมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือเทพองค์อินโสโอทีเจอร่องน้ำเรือเทพหัสดินทำเป็นสามเป็นหายหมดพันเย็นพันเงียบไม่ได้แลกกันมาด้วยประมาณ100
มาแล้ว เจ้าแม่ประดู่ทอง
เมตรขึ้นมานั่นคือโสโอทีโสโอทีเทพองค์อินจังหวะนี้ยังหนีอยู่ยังหนีอยู่เรือตำรวจหนีแล้วไว้เรือตำรวจเทพหัสดินพลังแห่งช้างสารหนีหนีแล้วเทพหัสดินเป็นพญาช้างสารเอาแล้วครับดูที่ว่าตำรวจจะไล่กวดประชาชนสองโอทีเทพองค์อินหลวงพ่อเอาไว้หลวงพ่อเอาไว้จะตามทันไม่ทันทันไม่ทันร้อยไม่ทันหลวงพ่อดู เอาละโว้ยเรือท่าทางกับเรือตำรวจจับที่เทพหัสดินเทพหัสดินบอกว่าเทพหัสดินหนีอยู่หนีว่าไม่พ้นหลวงพ่อเอาไว้ว่าเอาไว้ได้แล้วตำรวจหนีตำรวจหนีตำรวจไม่ขับผู้ร้ายผู้ร้ายว่าตำรวจวิ่งหนีผู้ร้ายตำรวจวิ่งหนีตำรวจวิ่งหนีเรือมาไล่กี้เรือมาไล่กี้ตำรวจหนีเข้า เส้นชัย
ก็นึกถึงเลยครับน้อง เจษฎาจิตตรงรองเล็กครับ
แน่นอนครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเทพหัสดินเทพหัสดินตชด31ครับพี่น้อง
เรือสองแควด้วยกันครับพี่น้อง
ยกแค่ครับแปด
ร่องน้ำน้ำเงินก็คือ
นี่ค่ะเทพหัสดินมาแล้วค่ะ
เสาให้สระบุรี
ร้อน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 วิ่งกันใหญ่ ร้อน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 
การเดินสโลว์โชว์นะครับอย่างนี้แหละ โลนี่เบิร์ด
เดิน slow เลยช้าๆ
เล่นลมเล่นลม ปล่อยครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยนะเที่ยวทำอะไรไม่ได้
เทพหัสดิน
มันมีลม
แต่เจอผมแล้วผมไม่รู้สึก
โอ้จะต้องนะ
ถ้าไม่มีลมมันทำไม่ได้เหรอ
พ่องูเห่ากัดเท้าแล้วเขาเที่ยวหักอ่ะ
คู่นี้เขาร่องน้ำแดงสิงห์บูรพา
คุณพ่อคุณแม่ลง
แม่สาวพลอยจันทร์ครับเจอแม่เหลืองทองร่องน้ำเงินในประเภทกส
เดี๋ยวทิ้ง
55 พิพายในสายเอ
เดี๋ยว
29ตามตารางการแข่งขันคู่นี้โรยลำเข้า
มันไม่ฟรีหรอกี่
เย ยมคุณแล้ว
ว่างูเห่ากัดแล้วคุณเบิร์ต
มาอีกแล้ว
ตอนนี้
หยุดที่ตชด
เป็นไงพี่
เพราะงูเห่ากัดไม่เหลือควาย
ตำรวจตะเวนชายแดน
ก็ไม่เป็นไรคนไม่เป็นไร
จะแหกเล่นตามบ้านขวาง
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้
ป้าแม่ง
มีเกียรติอันสูงมิตร
ถอยหลังถอยหลังมาแล้วค่ะ
ทางไหนนี่ป่ะขอจุงสายตาของพี่น้องทั้งหมด860,071
สองโอทีสิงสวัยนาวา
ดวง
โอ้โหเดี๋ยวทำไมมันขึ้นอย่างนั้น
ผมยังงงบัวขาว
มีคนตาบอดอยู่คนนึงบอดตาเดียวด้วย ครับชื่อลุงปุ่นอ้าวลุงปุ่นท้ายพอดี
ไม่เคยเห็น
ลุงปุ่นลุงปุ่น
เอา นี่เจ้าของงาน
หาปุ่น
หน่วยรบ
เจ้าปุ่น
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เขมรตชด
จากปุ่นแล้วก็เดี๋ยวมาดูครับพี่น้องอย่างที่บอกเราไปครับจะไม่ย้ำบ่อยพี่น้องรู้อยู่แล้วว่าแม่เหลือทองมาจากสระบุรี
เออ
ส่วนสิงห์บุรพา
ครับ
จาก
แน่นอน
ครับ มาเป็นปีแรกแล้วก็เล่นครั้งแรก
หน่วยรบ
นะสทโจ้
บุรพา
สทโจ้ครับจากอำเภอแกลงระยองจังหวัดจันทบุรี
จันทบุรี
ใช่ครับ
พบเธอที่จันทบุรี นะครับ
โอ้วันนี้บัญชาการโดย
เทพหัสดิน
มวลหมี
31ภายนี้
ถูกต้อง
พร้อมทีมงานครับ เพราะว่าบังเอิญเห็นว่ามีลูกศิษย์ของพี่เบียร์มาด้วยนะใช่
ใช่มีศิษย์หลวงพี่เบียร์รวมทีมกวาดเกลือพิษณุโลกมาลงกันนะครับ
เนี่ยทวนน้ำอยู่
ถือว่าศิษย์หลวงพี่เบียร์วัดมะตูมนี่อาจารย์ดังจอมสมัครเวช
ถ้าไหลตามน้ำ มันต้องเป็นรู้จังหวะ
กราบนมัสการไปถึงหลวงพี่ด้วยออกมาแล้วเสียงแต่ดังลั่นลั่นลั่นออกมาจากหูดังกันเดียวเลยกรรมการจะมาชกเรือพายกันพัดโดเดมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะได้เปรียบพายบนพายขยี้มาก่อนร่องน้ำเงินร่องน้ำเงินได้เหลือของเสียเปรียบร่องน้ำที่พายก็มีที่พายชาวบ้านที่พายบ้านบ้านพายขยี้เอาด้วยเสียเบียเสียเบียไล่วิ่งไปเสียเบียเดี๋ยวมาก่อนเจอร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสีบุญพาสีบุญพาแม่สาวพลอยจันทร์พลอยจันทร์พลอยจันทร์ไอ้คู่นี้มันพอกัน
ที่เขาเรียกว่า พาย เพื่อนฝูงไมเฟรน กองทัพเรือ เรือล่าเรือมาอยู่
ลูกพ่อเอาละครับมองตามสายตาในขณะนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์บุรพาไอ้หนุ่มจากเมืองจันทบุรีไอ้หนุ่มเมืองจันทบุรีที่มีทุเรียนโด่งดัง
จันทบุรี
เหมือนนนทบุรีแต่เที่ยวนี้หนีได้หรือไม่ ได้ไม่ได้ร่องน้ำแดงยังสูสีหนูหนีหัวเรือคู่ขี้เอาละครับหัวเรือเริ่มจะเสมอเสมอกันมาดูขวาจอไทยเราหมดแล้วก็ขอก่อนนะครับขอก่อนนะคือไม่เหลือของร่องน้ำมันส่วนร่องน้ำแดงกูหมีแล้วจะคอกันดูตัวแต่คนจะคอใครจะคอกันไปก่อนกัน
แรงแรง สวย สวย แรงแรง เข้าไป แรงเข้าไปแรงเข้าไป แรงเข้าไป แรงเข้าไปแรงแรง
แม่เหลืองทองค่ะพี่
มาหาพี่น้องมันอยู่หัวแล้วเว้ยดูว่าดูหมูหมีเราที่เป็นคุณพิดาไอ้เจ้าพวกหมีแล้วก็คนพวกหมีดูว่าแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองอะไรมาแม่เหลืองทองอะไรมาแต่ว่าเจอหน้าแบบนี้แม่เหลืองทองอ่อนเลยอ่อนเลยเหมือนถูกแห่มันถูกไฟลอยๆทำมองดูแล้ว
เอ็ด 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 สู้
เทียนถูกไฟโดนอ่อนยวบอ่อนยวบอย่างนี้เสร็จสิครับสิงห์บุรพาเป็นสาวพลอยจันทร์หนีเข้าเส้นชัย
จันทบุรีชนะ กรรมการยกธงทันทีร่องน้ำสีแดงครับสิงห์บุรพาแม่สาวพลอยจันทร์ แม่สาวพลอยจันทร์เป็นเรือชนะครับ
นี่แหละครับเพราะว่ารับงาน50,000ครับเข้าเรือ60,000ครับโอ้โห หมูหมีโอ้โห หมูหมีพิษโลก เดี๋ยวไปดูใครต่อกู้คู่ต่อไป
คู่ต่อไป ครับเทพธนากรครับแดงครับสี
อาศัยลมมาลูก
ผลิตทิพย์น้ำเงิน ใกล้จะไปบายใกล้จะไปบายขายกันมาเรียบร้อยจะตายก็ลองน้ำแดงลองน้ำแดงลองน้ำแดงเหลือเก่งมีคำน้ำมาหมดเทธนากรธนากรขายกับร่องน้ำมันสีผลิตทิพย์สีผลิตทิพย์ขายหมดขายพี่เอาแล้วไปคู่นี้พอๆกันหมดแล้วใกล้กันมีขายใกล้กัน55ที่ขายใส่เต็มที่พี่จะน้อยจะล้านบานนำไทยเดินทางไกลมาจากจังหวัดชุมพรครับเดินทางไกลมาจากจังหวัดชุมพรนั่นคือสีกลินทิพย์สีกลินทิพย์ขึ้นอยู่ในร่องน้ำมันส่วนร่องน้ำแดงไอ้หนุ่มน้อยหน้าบนของโรงงานน้ำบนเทธนากรครับวันนี้ผู้จัดการเด่นบางชนี
จะวางกลางจะล่องน้ำแดงไอ้หนุ่มโรงงานบางชนีบางชนีหนีได้หรือไม่
หนีได้ไม่ได้เริ่มจะกอดคอหอมแก้มนั่นคือสีผลิตทิพย์เอาละครับจากโรงเรียนเมืองหลังสวนเอาที่ว่าจากชุมพรดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเทพธนากรเทพธนากรจากจังหวัดอยุธยาที่ว่ากอดคอได้กอดคอได้แสงแล้วแสงแล้วแสงแล้วมีคนหรือไม่พ้น
ด้านในผมเนี่ย
ว่าแล้วดูที่ว่า50เมตรสุดท้ายดูที่ว่าจะหนีพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อเทพธนากรยังหนีอยู่แต่ว่าสีผลิตทิพย์สีผลิตทิพย์ไม่ยอมแล้วสีผลิตทิพย์ไม่ยอมแต่เทพธนากรก็กระโดดเข้า
เฮ้ยมัน ร้อนเต็มที่
เฮ้ยใช่
กรรมการตัดสินทันทีร่องน้ำแดงครับเทพธนากรเทพธนากรเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับมาดูคู่ต่อไป31ตามตารางการแข่งขัน ร่องน้ำแดงเจ้าแม่เพชรดาราจากเมืองมังกรนครสวรรค์อยู่ในร่องน้ำแดง ร่องน้ำน้ำเงินนั่นคือภัทรภู
จะเป็นคลื่น